สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะเจทีจะมาทำคลิปนะคะ อันแน่นะคะ ให้เพื่อนๆของเจทีนะคะ มีความสุขนะคะค่ำคืนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณแบบไหนเขาคิดยังไงอยู่เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เอ่อตั้งสมาธินะคะส่งจิตส่งใจให้เจทีนะคะ ผ่านไพ่นึกถึงหน้าเขานะคะเขาเขาเขาของคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงแบบไหนนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีนะคะ สามารถนะคะกดสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะจึงนะคะลิงก์ไลน์นะคะ กดเข้ามาหาเจทีได้เลยนะคะ แล้วก็ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะ เพื่อนของเจทีขออภัยที่เจทีตอบช้านะคะ หรือว่ายังไงนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆของเจทีแล้วก็ ขอบพระคุณนะคะ ลูกดวงทุกท่านทุกคนนะคะที่นะคะแอดเข้ามาเป็นลูกดวงเจทีนะคะ ก็เป็นมิตรภาพที่น่ารักนะคะ พูดคุยกันเนาะ เหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องมากกว่า <laughs> ที่จะเป็นหมอดูนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆที่ส่งอาหารนะคะ ส่ง ขนมนะคะ นมเนยนะคะ แล้วก็นะคะเครื่องดื่มนะคะ มาให้เจทีนะคะขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆของเจทีพี่ๆของเจทีที่น่ารักทุกคนนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ นะคะเจทีขอบคุณคนที่มากด subscribe คอมเมนต์น่ารักด้านล่างนะคะ สามารถออกความคิดเห็นได้เลยนะคะ ใน channel นี้เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ระบายความรู้สึกนะคะ ขอบคุณคนที่ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่า ค่ำคืนนี้ <laughs> ค่ำคืนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงแบบไหนนะคะดูเหมือนจะมีความสุขแต่ไม่รู้ว่าข้างในนะคะ เปิดออกมาจะโอเคไหมนะคะเนาะไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะ เรามาดูสินะคะว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงไหมนะคะ ยิงเป้าเลยนะคะ คิดถึงไหมขอดูนะคะ คิดถึงแบบไหนเขาคิดกับคุณแบบไหน โอ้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  Seven of Swords <laughs> เขาเป็นอะไรอ่ะ อืมเขาเป็นอะไรเขาเหมือนแบบ Seven of Swords Page of Wands นะคะ มีความรู้สึกเหมือนอยาก อารมณ์เกลี้ยกล่อมตัวเองเด็กถือเหรียญนะคะ อืมมีอารมณ์เกลี้ยกล่อมมีอารมณ์แบบ ไม่ได้ดั่งใจอะ Seven of Swords แอบอะไรอะ เนี่ยมันเหมือน Seven of Swords นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนอยากจะจัดการกับคุณอะนะคะ <laughs> จะจัดการอะไรเด็กถือเหรียญนะคะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจเขาที่เขาอยากทำแต่เขาไม่ได้ทำ Seven of Swords นะคะ Seven of หกเออหกไม้เห็นไหมคะ เนี่ย เหมือนอยากพบอยากเจอคุณอะอยากเคลียร์นะคะ ซึ่งตัวคุณอาจจะไปไฟเขาไว้ไหมเนี่ย <laughs> ผู้หญิง Seven of Wands นะคะ Emperor นะคะ เนี่ย เป็นสถานที่ทำงานไหมอายุห่างจากเอ่ออายุห่างแตกแตกต่างจากคุณไหมนะคะ เนี่ยรักต่างวัยก็ได้นะคะเนี่ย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 ทำงานนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างเห็นไหมคะ คุณอาจจะนะคะ ร่วมงานกันดีลงานกันอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เคลียร์อะไรกันบางอย่างคิดถึงนะคะ อยากเคลียร์ เคลียร์อะไรตัวเอง อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์เด็กถือเหรียญนะคะ เนี่ยมาแล้วนะคะ เป็นไพ่ของสิบวอนสิบไม้นะคะ อยากติดต่ออยากสื่อสารนะคะ อยากจะอยาก take action นะคะ เรื่องของเจทีแต่ไพ่กองนี้นะคะ เหมือน take ไม่ได้ไหมมันติดนะคะ ติด Emperor take ไม่ได้ไหมเนี่ยนะคะ อยาก take action อยาก จุด เหมือนคุณมาจุดประกายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้เขามี passion อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องการคุณอาจจะเป็นคนที่ มีไอเดียดีๆ ใหม่ๆ หรือความคิดใหม่ๆนะคะ ในด้านความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ คิดถึงอยาก คือพูดตรงๆเลยนะคะ เพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเขาอยากเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่มัน มันเหมือนคุณมาจุด ประกายไฟบางสิ่งบางอย่างในใจเขาอะนะคะ แบบเขาเรียกอะไรอะมันเหมือนแบบ คือ Seven of Swords นะคะ มันเหมือนกับ เขาเคยเอ่ออาจจะเคย เอ่อเสียอกเสียใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกอยากสันโดษนะคะ อยากอยู่คนเดียว เก็บเนื้อเก็บตัว แต่พอมาเจอคุณ คุณเป็นคนจุดประกายไฟให้เขามี passion มีความฝันนั่นเองนะคะ เนี่ยคุณเป็นคนทำให้เสือตื่นหรือเปล่าตัวเอง ไพ่ของ Seven of Swords ธาตุลมนะคะธาตุดินนะคะ อยากเริ่มต้น อยากทำอะไรที่ ที่มันแบบ คือไอเดียของคุณหรือการกระทำของคุณมันทำให้เขารู้สึก มี passion มี volume ในการจะทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เรื่องของเราขอดู Seven of Swords ขยายหน่อยค่ะ Seven of Swords คืออะไร เอ่อ Queen of Swords คุณทำให้เขาเอ่ออยากลุกขึ้นมา fight นะคะ Queen of Swords กับชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ อยากพูดคือเขาอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะไปปลุกเขาให้เขารู้สึก ตื่น หลับไหลอยู่ไปบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไหมเนี่ยไพ่ Two of Swords Two of เอ่อ Two of เอ่อสองไพ่สองเหรียญเห็นไหมคะ ไพ่สองเหรียญอยู่ข้างล่างนะคะ คุณ ในกรณีหนึ่งเพื่อนๆของเราเขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณ หรือตัวคุณเป็นเจ้านายของเขาก็ได้นะคะ เขาอยากพัฒนาสองเหรียญนี้ให้เป็น infinity เห็นไหมคะ ให้เป็นสามเหรียญไพ่ใบนี้ดีหนึ่งอย่างนะคะไพ่สำรับนี้ King of Swords ขึ้นคู่เห็นไหมคะเขาอยากให้คุณนะคะเขาอยากพูดอยากเจรจากับคุณนะคะ แต่ไพ่กองนี้เขาอยากพูดแบบรอมชอม เหมือนคุณดุเขาเหมือนคุณว่าเขาเหมือนคุณ ไป ทริคอะไรเขาสักอย่างให้เขารู้สึกว่า เนี่ยอยากพูดอยากคุยด้วยเนี่ยสามเหรียญจาก ความแต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนลังเลไม่ชัดเจนนะคะเขาอยากจะนะคะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นสามเหรียญเป็นครอบครัวหรือเข้าใกล้คุณมากกว่านี้นั่นเองนะคะ อืม ไพ่กองนี้เขาอาจจะเก็บกดเห็นไหม ไพ่ของ Ace of Wands เห็นปะ Ace of Wands ขยายขึ้นคู่หกไม้ แสดงว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีไอเดียบรรเจิดจ้า มีไฟตลอดเวลาเขาอยากจะจุด คุณมาทำให้เขารู้สึกมีไฟ มี passion มีอารมณ์นะคะ อารมณ์อะไรอะ <laughs> อารมณ์อะไรถือดาบหัก อืม เป็นพญาเข้ามาอย่างนั้นนะ อารมณ์อะไรจะอะไรจะไฟอะไรเขา อืม Ace of Swords อยากที่จะ พูดจะคุยกับคุณตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ไม่กล้านะคะ ไพ่ของ Empress เห็นไหมคะเพื่อนของเจที ไพ่ของ Empress ขึ้น แสดงว่าคนคนนี้นะคะ หนึ่งในกรณีนะคะ เพื่อนของเราเขาเห็นคุณเป็น Empress นะคะ คือคุณทำงานก็เก่งนะคะ มี passion ในเรื่องงานก็เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ <coughs> ประสานงานเก่ง สามเหรียญ หนึ่งเหรียญ หนึ่งในกรณีรักต่างวัยก็ได้นะคะ เนี่ย Emperor กับเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ Empress เขาอยากจะ เห็นไหมคะ มีข้อแลกเปลี่ยนกับคุณอะ Emperor แลกเปลี่ยนกับ Empress อยากพูดอยากคุยกันสองต่อสองนะคะ ณ ตอนนี้ได้ก็ดีนะคะ อยากพูดอยากคุยนะคะ แต่เขาทำไม่ได้ไหม มันติดไหมนะคะ มันติดที่ว่าเขาไม่กล้าไหมนะคะ เพราะไพ่ Ace of Swords ขึ้น คือเขาพยายาม เขาเป็นคนเก็บกดนะคะ เรื่องของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้เขาคิดถึงคุณนะคะ อยากสานความสัมพันธ์ Empress อยากส่งข้อความ หรือว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่หนึ่งดาบปัก เขาดึงดาบไม่ขึ้น มันมีความ อาจจะเป็นตัวคุณไหมที่อาจจะดีกว่าคนอื่น มันมีความรู้สึกเป็นกังวลนะคะ เพื่อนๆของเรานะคะ ไพ่กองนี้เขาอาจจะหึงคุณก็ได้นะคะ Seven of Swords นะคะ ไพ่ของความหึงแต่ ไม่กล้าพูดนะคะ อืม เขาอาจจะหึงคุณก็ได้ในกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ แอบหึงนะคะ แบบเนี้ยนะคะ เขาอาจเป็นเจ้านายคุณ คุณประสานงานกัน แล้วคุณไปดิวไปยุ่งกับคนอื่นๆแบบเนี้ย ซึ่งเขาหึง ซึ่งเขาอยากจะพูดอยากจะอะไรเหมือนกันนะคะ อืม เพราะเห็นคุณเป็น Empress ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูไพ่นะคะ คุณก็เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูไพ่ คุณก็เป็นผู้หญิงที่เก่งดูแลตัวเองได้นะคะ เนี่ยเขาอยากจะนะคะ อยากจะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะ คุณเพื่อนๆของเรานะคะ อืม แต่หนึ่งในกรณีเจทีรู้สึกว่าเขาไม่กล้านะคะ เขา เจทีรู้สึกว่าเขาไม่กล้านะคะ <coughs> อาจจะดีลงานกันจนถึงขนาดว่าเกรงอกเกรงใจกันไหมนะคะ รู้สึกเยอะมากนะคะ นี่ new beginning เห็นไหมคะ <coughs> ไม่ต้องเปิดเพิ่ม <coughs> เนี่ยนะคะ เนี่ย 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 ยังมีเด็กๆตัวเล็กตัวน้อยเห็นไหมคะ new beginning อยากเริ่มต้น เห็นไหมคะ อยากพูดคุยนะคะ อาจจะให้เด็กไปสื่อสาร คุณอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ new beginning นะคะ เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ในจิตใจลึกๆ เห็นไหมคะ หนึ่งเหรียญก็ขึ้น อะไรตัวเอง ถ้าตัวเองมัวแต่คิดนอนคิดแบบเนี้ย แย่เลยนะคะ The World The Vast Universe นะคะเนี่ย เชื่อมต่อนะคะ เขาฝันแล้วนะคะเพื่อนของเจทีเขาขึ้นมิติที่ห้าไปแล้วนะคะ ขึ้นจักรวาลกาแล็กซี่นะคะ เจทีว่ารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะ มี connection กับเพื่อนของเราทางด้านจิตวิญญาณไหมนะคะ เนี่ยครอบครัว Family เจทีว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้อีกหน่อยเขาจะ take action หรือพยายามเข้ามาหานะคะ รู้สึกว่าเขาอาจถ้าเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเขาก็อยากได้เพื่อนๆของเราไปดูแลบุตรเขาดูแลเขานะคะเนี่ยนะคะมีแต่เด็กขึ้นมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆของเจที การเริ่มต้นความสัมพันธ์การพัฒนาความสัมพันธ์สำหรับเขานั่นเองนะคะว้าว คือในอันนี้คือความคิดของเขาเป็นมิติที่ห้านะคะเราส่องความคิดของเขาสำหรับมิติที่สามเขาอาจจะเฉยใส่เพื่อนๆของเราก็ได้ในบางครั้งเจทีว่าเขาหลุดนะคะหลุดคำพูดแรงๆใส่เพื่อนๆของเราหรือการกระทำของเขาเหมือนไม่ได้ดั่งใจเฟียดฟาดฟูดฟิตอย่างเงี้ยนะคะหงุดหงิดหงุดหงิดเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเยอะเยอะนะ <laughs> ไอ้ที่เยอะไม่ใช่อะไรหรอกค่ะหึงนะคะ หึงแต่ทำอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเราก็ประมาณนี้นะคะ เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในchannel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้เรามาดูกันสินะคะว่านะคะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดยังไงกับคุณนะคะอืม ขอดูหน่อยนะคะขอดูเลยนะคะเพื่อนของเจที นึกถึงหน้าเขานะคะ คิดอะไรกับฉันนะคะคิดถึงฉันแบบไหนนะคะขอดูหน่อยนะคะ ห้าเหรียญ อืมไพ่สังคมขึ้นมาอีกแล้วนะคะอืม สังคมความแตกต่างการเข้าหาไม่ได้นะคะการแอบมองแอบส่อง แอบดูคุณนะคะเนี่ย ตอนนี้เขาอาจส่องเพื่อนๆของเราในพื้นที่ของเพื่อนๆของเรากำลังเล่นโซเชียลอยู่กับเพื่อนก็ได้ไม่รู้คลิปเจทีจะรันลงกี่โมงนะคะ The Magician <laughs> เจทีว่าเขานอนไปแล้วนะคะ <laughs> The Magician เป็นคนหลับตาแล้วก็อาจจะอืมเจทีว่าค่ำคืนนี้นะคะเจทีว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆอยู่เปล่านะคะ อืม ห้าถ้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ตายนะคะอันนี้เป็นการ อ่า ไม่แสดงออกถึงความรู้สึกค่ำคืนนี้เขาทำอะไรอ่ะ เขาอาจจะรู้สึก อยากทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งเขามองดูแล้วดูสิคะมันเหมือนกับ ตัวเขาขาดห้าเหรียญตัวคุณพร้อมนะคะมีความเพียบพร้อมดินน้ำลมไฟตัวเขามีแต่ดินนะคะเพราะฉะนั้นเจทีรู้สึกว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะคะ เขามีความรู้สึก เหมือนแอบแซดแอบเศร้าด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับ คุณมีครบอะส่วนตัวเขาไม่ไม่พร้อมอะ ขอดูหน่อยคะหนึ่งไม้เด็กถือเหรียญเห็นไหมคะ มีการแอบส่องแอบมองนะคะ เนี่ยเป็น อ่าเขาคิดถึงคุณนะคะเขาอยากสานความสัมพันธ์อยากเริ่มความสัมพันธ์เจ้าชายกับเด็กถือเหรียญเพื่อนๆของเราถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ฐานะดีมาก ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคุณก็ฐานะดีมากไพ่ของธาตุดินมานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆของของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ดูการอยู่อาศัยของเขา อันนี้ไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณ ตกระกำลำบากแต่ไพ่บอกว่าคุณแตกต่างกันมากนะคะ ทางด้านสังคมนะคะ แบบนี้นะคะ อืม ทางด้านสังคมเหลื่อมล้ำกันมากไหมไพ่ Three of Swords นะคะ แอบเสียใจแอบเศร้านะคะ แอบเจ็บ แอบเจ็บฉันเจ็บทุกการกระทำ ที่ทำให้เธอเสียใจเพลงใครอะ เพลงใครอะลอยมาไพ่สีถ้วยนะคะ เนี่ย จะทีว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์จะทีว่าเขาไม่กล้ากับเพื่อนๆของเราเพราะไม่จะเชื่อคุณเก่ง คุณมีความสามารถนะคะ แล้วเขาก็แอบเจ็บแอบเศร้า แอบเสียใจตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์เลยนะคะ สเต็งเห็นไหมคะเขาอาจจะคุ้นเคยคุณ รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกคุณเป็นคนที่เขารู้สึกสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง sixth sense นะคะ ไม่รู้ว่าคุณรู้สึกเหมือนเขาไหมแต่เขารู้สึกว่าคุณเหมือนซิกอันนี้ก็คือมันเหมือนเขาเคยรู้จักคุณมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ แต่เขาจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะคะเราก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles อืมมันเหมือนกับเขาแอบชื่นชมเพื่อนๆของเรานะคะไพ่กล่องนี้ คุณสวยอ่ะคุณดูดี คุณวางตัวดี แล้วก็คุณมีความ อ่อนโยนนะคะไพ่ Seven of Pentacles ใบเนี้ยมาแล้วนะคะ <laughs> ไอ้อยาก เอาตัวเองตัวตัวเองดูดูดูตัวเองตัวเองว่าเขาเนี่ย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 จุ๊บจุ๊บเห็นไหม อืมเนี่ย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 เห็นไหมแอบเสียใจ อาจจะเป็นความสัมพันธ์อ่าไพ่ของหกถ้วย อาจจะเป็นรักต่างวัยไหม ความสัมพันธ์เก่าที่คุณเพิ่งถอยจบความสัมพันธ์มาไหมเนี่ยบ้านร้างนะคะ เป็นความสัมพันธ์เก่า Justice นานมาแล้วไหมเนี่ย Two of Cups นะคะ ซึ่ง ลงมาขยายสองใบนี้จะทีรู้สึกว่าหนึ่งในกรณีเพื่อนๆของเรานะคะ ถ้าคุณเป็น คนรักเก่านะคะ ที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปเขาแอบดูเพื่อนๆของเราอยู่นะคะ มันมีความต้องการมีความแอบเจ็บ แอบหึงแล้วก็อยากเริ่มความสัมพันธ์แต่เหมือนคุณมาให้โอกาสเขาแล้วคุณรวยกว่าไหมหน้าที่การงานคุณดีกว่าไหมแล้วเขาก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรเจียมตัวนะคะ เจียม body เบอร์เบอร์นั้นนะคะ แล้วก็นี่ไพ่เป็นไพ่ของสองใบนี้ก็คือ อาจจะเป็นคนรักเก่านะคะ ยังรักคุณอยู่ ยังส่องยังดูคุณอยู่ ยังยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต Two of Cups นะคะเห็นไหมคะ ยังนึกถึงวันที่เขาอยู่กับคุณเลยแต่ตอนนี้พวกคุณอาจจะมีปัญหากันมีหลายๆคนเข้ามายุ่งไหมทำให้ความสัมพันธ์นี้จบไปไหมนะคะ ตัวเขาอาจจะโดนเพื่อนๆของคุณ หรือพ่อแม่ของคุณหรือ หรือตัวคุณก็ได้สลับกันนะคะเพื่อนๆของเราไพ่สลับกันได้นะคะเพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ มันเหมือนกับ อืมที่คุณถอยออกมาจากความสัมพันธ์นะคะสำหรับความสัมพันธ์เก่าอาจจะมีหลายๆคนไม่เห็นด้วยเลยต้องจบแต่ก็รักกันนะคะ ตามส่องตามอะไรไม่ใช่หรอกค่ะรักนะคะเนี่ยแล้วก็หนึ่งในกรณีนะคะที่คนคนนั้นนะคะที่ตอนนี้ ในกรณีไม่ใช่คนรักเก่าจะทีรู้สึกว่าเขารู้สึกคุ้นเคยรู้สึก เคยเห็นคุณมาก่อนนะคะ เคยเห็นคุณมาก่อนเคยฝันเห็นคุณมาก่อนไพ่ของความฝันนะตอนนี้เจทีรู้สึกว่าเขาแอบเสียใจแหละนะคะที่เจอกันช้าไปไหมนะคะ ช้าไปไหมเพราะว่าไพ่ของเก้าเหรียญ มันเหมือนกับเขากับคุณมันแตกต่างความสัมพันธ์นี้เขาเลยคิดว่าถ้ามันจะเริ่มมันก็อาจจะเป็นได้แค่มิตรภาพนะคะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนแอบเจ็บแอบจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มแม่เจ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะอืมแอบเจ็บตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะ เหมือนแค่รู้จักก็รักแล้วอะแอบมองตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นและตามส่องตลอดนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เด็กถือไม้เป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่อะไรมากเป็นเจ้าชายน้อยเจ้าหญิงน้อยก็ได้นะคะแบบนี้น่ารัก friendly นะคะ teacher ครูบาอาจารย์ไหมเนี่ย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  เขาเป็นลูกศิษย์คุณไหมหรือคุณเป็นลูกศิษย์เขาไหมนะคะเนี่ยไพ่ teacher ไพ่ของการอบรมสั่งสอนนะคะ อืม <laughs> ขอแก๊ง ขอเสียงคนรักครูบาอาจารย์เขามีแก๊งของเขาด้วยนะคะที่มาคอมเมนต์ New Supportive Connection เข้ากันได้ดีนะคะเนี่ยเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้หนึ่งในกรณีเขา รักต่างวัยก็ได้จะทีบอกแต่แรกนะคะซึ่งเคยเลิกกันไปนั่นเองนะคะเนี่ยยังมีความ อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะสองเหรียญนะคะไปไหนไม่ได้นะคะเดินหน้าถอยหลังนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ดูไปไม่ได้นะคะ เนี่ย เป็นไพ่ของ การเสกสรรปั้นสิ่งอย่างด้วยมือของตัวเองคุณคุณ คุณที่มาดูไพ่กล่องนี้ไม่ว่าคุณเป็นใครนะคะ คุณคือสิ่งมหัศจรรย์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้เขาเห็นไหมคะ Infinity ดอกบัว นกพิราบแล้วก็นี่ตาที่สามนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเขารู้สึกคุ้นเคยนะคะณตอนนี้จะทีว่าเขาอาจจะหลับจะฝันไปแล้วแหละนะคะแบบเนี้ยซึ่งเขาฝันเห็นคุณเสมอนั่นเองคุณคือคนในฝันของเขานะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเราบางครั้งจะทีว่าคุณสอนเขา คุณบอกเขาได้แล้วพวกคุณชอบเหมือนกันชอบวาดภาพเหมือนกันชอบร้องเพลงเหมือนกันแล้วก็มีความคิดคล้ายๆกันด้วยนะคะในหลายๆครั้งนะคะซึ่งนี่แหละนะคะคือสาเหตุของคนคนนี้ที่เขาพยายามมาป้วนเปี้ยนกับคุณแต่ไม่สานความสัมพันธ์ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนะคะก็คือเหมือนกับชอบแต่ไม่ไม่ได้แสดงออกหรืออะไรมันมีความแตกต่างสูงนะคะเพื่อนๆของเรา เนาะก็ประมาณนี้สำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ อืมเจทีไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในช anel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ เรามาดูซิว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเพื่อนๆของเรา คิดถึงแบบไหนคิดถึงไหมคิดถึงไหมไม่คิดถึงเหรอ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ว่าข้างในจะเป็นอย่างไรเขาคิดถึงไหมคิดถึงแบบไหนนะคะ อืม แปดดาบ The Fool อ่ะ ใครบล็อกใครคะเนี่ย มันเหมือนมีการไม่พูด ไม่กล้าแสดงออกถึงความรู้สึกของของ <coughs> ตัวเองแปดดาบ The Fool ไพ่ธาตุลมมานะคะ ขอดูหน่อยนะคะ Nine of Cups Nine of Cups ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ของสองดาบ Seven of Swords Nine of Wands เนี่ย <laughs> เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา คนที่คุณถามถึงหรือคนที่คุณพูดถึงนะคะ เจทีจะบอกนะคะ หนึ่งกรณีนะคะ อันนี้นะคะ เป็นไพ่แปดดาบ เป็นไพ่ไม่พูดความรู้สึก เป็นไพ่ปกปิดความรู้สึก The Fool นะคะ เวลาคุณอยู่ใกล้เขาคุณจะรู้สึก เขาจะแสดงออกให้คุณ The Fool ไม่ได้ชอบไม่ได้สนใจให้เอ friendly ดีด้านะคะ แต่ ความรู้สึกลึกๆของเขาก็คือ Nine of Cups นะคะ เขาอยากเข้าหาเรื่องของเราสองดาบขึ้นมา แต่ไม่กล้าหนึ่งในกรณี Seven of Swords Nine of Wands <laughs> เจทีว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ คนที่คุณคิดถึงเขาแอบคิดกับคุณในแนวลักษณะ สิบแปด บวกนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ อาจจะคิดถึงอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้ มี passion ทางด้านร่างกาย แต่หนึ่งในกรณีเจทีรู้สึกว่าเขาพยายามหักห้ามใจเขาเองนะคะ บางคู่กรณีเจทีคิดว่าเขาอยากทักหาเพื่อนของเราด้วยนะคะ อาจจะเป็นการอยากพูดอยากคุยแต่ไม่กล้านะคะ สองดาบประกบ อืม Justice เนี่ยนะคะ หนึ่งกรณีคนรักเก่าก็ได้นะคะ สิบไม้อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ ในการที่ตัวเองแสดงออกถึงความไม่สนใจ แสดงออกถึง การไม่ไม่ได้แสดงออกเปิดเผย คนรักเก่าก็ได้นะคะ ที่เพิ่งตัดจบความสัมพันธ์บล็อกกันไปนะคะเจทีรู้สึกว่าเขาอยากปลดบล็อกนะคะ อยากปลดบล็อกกลับมาพูดมาคุยกับคุณแต่สองดาบ Seven of Swords นะคะเจทีว่าเขาปลด นะคะ มาส่องเรื่องของเราแหละนะคะ แล้วก็รู้สึก เนี่ย เป็นไพ่ของการคิดถึงกลัวคุณไปมีคนอื่น กลัวคุณไปกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่แสดงออกเป็นไพ่สิบไม้เอางานบังหน้าด้วยนะคะ บางคู่กรณี คิดถึงอย่างเดียวไม่ว่านะคะ แอบเหนื่อยนะคะ แล้วก็จะสติกเศร้าเลยนะคะ อืม เป็นไพ่ของธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟนะคะ เอ้ยธาตุน้ำยังไม่มานะคะธาตุน้ำ Nine of Cups The มีไอ The Magician นะคะ เขาเป็นคนในลักษณะของเป็น หมอไหมคะ เป็นหมอเป็นทำอะไรเกี่ยวกับ การเรียนการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เพราะหนังสือเขาใหญ่มากนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เลเวลสูงๆแล้วไหม ซึ่งการแสดงออกของเขานะคะ อาจจะมีเรื่องงานเรื่องการมาพูดกับเพื่อนของเรา แต่ในกรณีหนึ่งจะทีว่าเขาไม่แสดงออกถึงความรู้สึกกับเพื่อนของเราตรงๆก็ได้ เพราะว่าหน้าที่การงานเขาใหญ่ ใหญ่โตไหมนะคะ มีหลายๆคนนะคะ ที่รู้จักกันไหมเนี่ยนะคะ เป็นคุณหมอไหม King of Swords นะคะ เกี่ยวกับการผ่าตัดศัลยกรรมก็ได้นะคะ เนี่ย The Magician ลงคู่กับ King of Swords เป็นหมอ เป็นทำอะไรเกี่ยวกับการรักษาคนอื่นแบบนี้นะคะ ซึ่งเจทีรู้สึกว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้เขาคิดถึงนะคะ แต่ในกรณีหนึ่งอาจความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้สานความสัมพันธ์เจทีว่าเขานะคะ อาจจะคิด Seven of Swords Nine of Wands เพื่อนๆของเรานะคะ ก็คือ สิบแปด บวกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาคิดว่าคุณไม่สนใจเขาด้วยนะคะ Justice เหมือนคุณไม่ได้แสดงออกถึงความชอบเขา เนี่ยเวลาเขาเข้าหานะคะ เพื่อนๆของเราเขาก็เลยรู้สึกไม่กล้านะคะ ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ทั้งคู่ Six of Swords ขึ้นขยาย Nine of Cups นะคะ อยาก อยากลงเรือลำเดียวกับคุณอะนะคะ อยากรู้จักมากกว่านี้ในคู่กรณีหนึ่งและในกรณีที่สองคนรักเก่าที่บล็อกตัดจบเขาอยากปลดบล็อกนะคะ กลับเข้ามาหา แต่ในหนึ่งกรณีจะเห็นเขาอายสิบไม้เห็นไหมคะเขาแอบเขาอายในการกระทำของเขาไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไรแหละ แต่ Seven of Swords นะคะเขาอาจจะเคยโกหกอะไรคุณไหมคนคนนี้แหละนะคะ ณ ตอนนี้เขาอยากกลับมาขอโทษนะคะ เนี่ย ขอดู King of Swords หน่อยสิคะทำไมเขาถึง King of Swords หน่อยค่ะ เนี่ยเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ ที่คุณเพิ่งตัดจบความสัมพันธ์กับเขาไป เนี่ยเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา ไม่รู้ว่าคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณไหมเพราะไพ่การบล็อกเกิดขึ้นและ Justice นะคะ อาจจะเป็นคำพูดของเขาไหมที่ไปทำร้ายคุณ หรือในกรณีหนึ่งเพื่อนๆของเรานั่นแหละนะคะ ที่บล็อกเขาแล้วเป็น The Fool มีเป็นคนเจ้าเสน่ห์ซะเอง แล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาจีบนะคะ The Magician เสน่ห์เยอะมากนะคะ อืม ใครเข้า เอ่อเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ตัดจบเพราะความหึงนะคะ พูดกันไม่รู้เรื่องก็ได้นะคะ หนึ่งในกรณีที่สองพวกคุณอะ พูดคุยกันไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รักๆเลิกๆหลายรอบแล้ว ซึ่งณตอนนี้เขาคิดถึงนะคะ เพื่อนๆเขาอยากกลับมาขอโทษนะคะ อยากอยากกลับมาลงเรือลำเดียวกับคุณอีกอะ แต่กลัวคุณสองดาบไม่ให้อภัยเขาไหม King of Swords ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ คือคุณยังเสียใจอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเจทีรู้สึกว่าเขาจะให้เพื่อนๆของเราอ่อนลงก่อนนะคะ เขาจะเข้าหานะคะ ณ ตอนนี้เขาอยากกลับมาง้อแหละนะคะ ในกรณีคนรักเก่า ขอดูไพ่ของ เนี่ย คุณสำคัญสำหรับเขาเสมอนะคะเจทีว่านะคะ คุณสำคัญสำหรับเขาเสมอนะคะ ถ้าเขาเขาส่องคุณนะคะ ส่องตามดูคุณตลอดสำหรับความสัมพันธ์ยังไม่ได้เริ่มต้นเขาเห็นคุณครั้งแรกเขาก็ชอบแล้วนะคะ อือหือ The Loving Man นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Black and Mask นะคะ เนี่ยจริงๆอยากจะประสบความสำเร็จกับเพื่อนๆของเรานะคะ <laughs> อยากจีบอยากแสดงออกแต่แบบไม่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 กล้านะคะ ไม่กล้านะคะ อยากง้อด้วยแต่ไม่กล้านะคะ เนี่ย นะคะ อาจจะ ชวนนัดไปทานข้าวกับเพื่อนๆสังสรรค์กันไหมนะคะ เพื่อนของเจที no commitment นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนาเจทีว่าเขาอยากจะเข้าหาแหละนะคะ คุณมีค่าสำหรับเขา แล้วก็อยาก อยากเป็นผู้ชายที่โชคดีของคุณอะอยากเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงของคุณอะแล้วก็มีแผนนะคะ เนี่ยไม่ได้พูดนะคะ อยากชวนคุณไปเที่ยวทานข้าว แล้วก็ commitment commitment นะคะ Knight of Wands นะคะ เรื่องของเราก็ระวังกันด้วยนะ เจทีบอกเขาเหอะ หลายรอบละไม่เข้าสักที <laughs> บอกเข้ามาเหอะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เข้าได้ยังไง ตัวเองตัวเองไม่พูดความรู้สึกนะคะ แล้วก็สำหรับคนรักเก่าเจทีรู้สึกว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีๆกับเพื่อนของเราเยอะมากนะคะ ไปแล้วอาจจะ ดีสู้คุณไม่ได้ไหม เพราะฉะนั้นเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์แต่เนี่ยนะคะเขาอาจจะเคยโกหกคุณไว้เยอะไหมหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นเขาให้คุณอ่อนลงก่อนนะคะ เพื่อนของเราเขาถึงจะกลับมานะคะ คุณอาจจะ จัดเข้าไปแล้วก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะไพ่กองนี้ของเรา โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ